เชื่อม
เชื่อมกับระเบียง ระเบิดตกวางเอได้วางเอได้
ที่หนึ่งมันมองนะดูออก
กระทืบหน้าจอ
ที่หนึ่งมันมองนะดูออก
เขาพิมพ์เหรอ
เขาพิมพ์
ค่ะ 98K มันยิงคนตายไหม
ตาย
เราเล่น 98K ทั้งทีมไหม
ไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้อะพี่ไม่ได้ถือออกมา
พวกพี่แบบปืนไม่ได้อยู่หน้าแบบหน้าแรกกันเหมือนพวกหนูนะ
อ๋อ
แหมพี่เอ็กซ์
เอา ก็ปืนมันไม่อยู่จริงๆอ่ะ
จะบอกปืน
คนขี้โกหกสักหน่อย
จะบอกปืนมึงเยอะว่างั้นเถอะ
ปืนเยอะมันเยอะ
โหถ้าเต้นหมดลืมใส่มา
เพราะ 98K ก็ไม่อยู่ในหน้า
ฟรีนะแบ่งนะแบ่งนะไอ้สัตว์แบ่งนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงมายังไงอะลูก
เขาเกิดแล้ว
ระเบิดไว้
แล้วพี่ยิงได้ไงพี่กิฟต์
มันว้าไปว้ามายิงไม่โดนสักที2แม็กอะ
ค่ะไอ้ 98K มันก็ยิงได้คิดว่ายิงคนไม่ตายแบบ104ไม่ตาย
ตาย
พยายามเล่นช้าๆอยู่แต่ไปเล่นสีชมพูไม่ได้จริงว่ะแม่งช้าเกิน
ผมเล่นได้ครับสีชมพู
สีชมพูเรียงเร็วกว่านี้อีกภาคเอ้ยยังช้ากว่านี้อีก
ผมว่าก็ไปเคช้ากว่าครับ
หรอ กูใส่กันโซลดอะไรเปลี่ยนเอ้ยสลับปืนไวมา2 4
ยาววิ่งสอง
แหวนหมด
ระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
ยาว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  อยู่ไหนอยู่ไหน
โดนเปล่า
อ๋อ เฮ้ยทำไมวันนี้มาขรึมจังอะ โอเคกำลังจะบอกว่าทำไมทิ้งระเบิดเพื่อนเข้าบีแล้วเรามาวางระเบิดกัน
ได้เลย กำลังจะวาง
ป้องกันให้ถึงที่สุด
WC ไปท้ายแล้วไปท้ายไปอยู่ท้ายกลางอยู่ท้ายกลาง
กลางสองเลย วิ่งหาบีคน
ยิงไอ้ภาคไม่ได้
เอา บอกแล้วว่า
อะไรเนี่ย
ไอพี่
ใหญ่อยู่เด้อกระป๋องโค้กนั่น
แย่ที่สุด
ไอ้บาสอยู่แคบ ไอ้บาสอยู่แคบใกล้
สวย
สวยครับ
เพื่อนบอกว่ายาววิ่ง โหด
G is the best
โหดจัด
กลางออกแล้ว
บีปะ
อุ้ยมีกู้วาง
บีปะบีปะ
อุ้ย
ระเบียงเหรอ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
วายบาดกาก บ่ย่างโค้งเลย
ของวิ่งหมดอะวิ่งปัดก็ได้
ถ้าใจเราสู้เราก็วิ่งปาดได้
โกโกโก
ไม่ไหว คุยสองตัวสองตัว ที่หนูหล่อยไม่โดนนะพี่
ถ้าเกิด พี่นึกว่าอย่างนั้น
ไม่เมื่อกี้ พี่เอ็ม ยิงไม่โดน
ตัวไก่ตัวไก่พี่ตัวไก่มา
ไม่
อันนี้ตัวไก่ไม่ใช่ตัว
ไม่แล้วเมื่อกี้เขายืนนิ่งๆสองคนยิงไม่โดนเฉยเลย ไอ้ยังนึกถึงตัวเองเลยตอนหลอยเขา
อุ้ยเกินมัน เกินมันสองตัวสามตัว
มากเลยมากเลย เฮ้ย เฮ้ย
ป้าอยู่ที่วางเออะ
อยู่ที่วางเอตัว
ได้
วางเอครับ
ซ้าย
ต้องเกาะเขียวอ่ะ
ไม่ต้องท่าเต้นนอนแน่
กูกำลังจะเต้นรอพี่กิ๊ฟมาเลยเมื่อกี้
เต้นรออะไรตาย
เอ้าแล้วใครวิ่งมา
นี่ไงไปรอในนรกเลย
ก็ได้อย่าพูดอย่างนี้
ๆเฮ้ย กระตัวอย่างเอา ยาวปะ
ยาววิ่ง
ยาวมาแล้วเว้ย ไอ้เพื่อนยาวมาแล้วเว้ย
แคบเกิด
เฮ้ยอยู่หลังเนิน
ท้ายเนินตัวท้าย
โอ้
ป้องกันระเบิดไว้
แทงน้ำอ่ะ
เอา
อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันขึ้นมาระเบียงอุ้ย
เบียงวางเอวางเอโอ้ยบ้านดักระเบียง
ระเบียง
เชื่อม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 
เจม
<laughs>
ตกใจ ใจเสียงเวล
อ๋อน้องขอโทษ
ทำไมต้องขนาดนี้ด้วย
เป็นสาวเป็นแซ่
เป็นสาวเป็นแซ่แล้วเป็นบ่าวต้องเป็นอะไร โซ่แล้วไหม
เป็นเผา
โดยของของกับของของ
เป็นเผาเป็นไพ่
บ้านอยู่ข้างเนินในบ้านมันเหลี่ยม
มันอยู่ตรงระหว่างขอบไทย
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ไม่รู้เรื่อง
อุ้ยโอ้โหทำไมกูวิ่งมาเจอดิวะ
ดีครับ
ไทยบีไทยบี เชื่อมพี่กิฟเชื่อม ทะเลสองตัว ทะเลสองทะเลสอง ที่วางบีที่วางบี
ตีฟ้าน่ะ
ก็ต่อยมาแล้ว อ้าว บัสอยู่แคบบัสอยู่แคบ
ยาววิ่ง
สวยครับ กล่องใหญ่ปะ
ของใหญ่
โอ้โหนวดหลังเขา วางเอพี่กิฟวางเอพี่กิฟวางเอ อ่ะตาย
เชื่อม
เชื่อมกับระเบียง ระเบิดตกวางเอได้วางเอได้ ระเบียงระเบียงระเบียง
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เอามัน FC จัดไข่ด้วยบอกมันเลิกเกียนก่อนมันเลิกเกียนยัง ไว้ปืนก็ห้ามเล่นนะปืนสีฟ้าแทน ถ้านายเกียร์นายไม่ได้เป็น FC คุณจัดไข่นะ นายต้องปรับปรุงตัวก่อน
มึงมากูฝ่ายเล่นเกมเดียวเดี๋ยวกูเล่นกับมือเกม
โหดเกิน
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
โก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 
เปิดตกท้าย ข้างเนินมี
ข้างเนินมีนะคะ
ยาวมีนะถ้าเปิดข้างเนิน ถ้าเปิดข้างเนิน
อยู่ รถตัว
ระเบิดตกไล่
ไฮบีเหรอ
แค่มีสอง
โอ้ย
บางทีพี่เขาทำอะไรพวกดอกไม้จะเป็นก็ได้นะ
เอ้าอยู่ไหน
โอ้โหไอ้ทำไมต้องเป็นกูวะไอ้ภาค
กล่องซ้ายกล่องกลางแล้วก็ที่วางบีค่ะ
กล่องในตัวแล้วก็ มันเกิด
ผมไม่โดนเฉยพี่อยู่เชื่อมนี่
เกิดอยู่ตรงไหนมุมเกิดเหรอ
ใช่ใช่ตรงนั้น
ที่วางบี
ที่วางเอมี ที่วางเอสอง
โอ้โหของวิ่งไม่มีวิ่งไม่ได้ด้วย
ดูวนแม่
เขาจะรู้ไหมว่า
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
ทำไมเสียงเบลเหมือน auto-tune
ไหนวะ
ตกใจ ตกสะดุ้งเลย
โดนเดี๋ยว
ออกกลางแล้ว โหแครอทเดินได้เดี๋ยวกู หรือกูอยากกินแครอทเลย
โอเค
ขาวตัว
เขาพูดถูกแล้วเมื่อกี้ป่วยกักก็คือที่ใส่ในพะโล้
ไอ้ห่าผ้าตกใจหมดเลย
แค่เป็นแฉก
ผมก็ตกใจ
ใช่ที่เป็นแฉกๆอ่ะ
เม็ดแดงๆเหรอ
เหม็น
ไม่ไอ้ที่มันเป็นแฉกๆอ่ะ
อันนั้นมัน
อ๋อแข็งๆอะนะ
เอออันนั้นมันเจี๊ย
มันจะมี
ถ้าสีแดงคืออะไรเจี๊ยๆสักอย่าง
และไอ้ผักเขียวๆ กล้วยๆเนี่ยนะ หาก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่ผัก
แพงตัน
มันเป็นสิ่งมีชีวิต
ไปหมดเลยครับ
เชี่ยแพงตันมาไงวะเนี่ยกูตันด้วยคน
กล้วยเล้ง
โอ้ยเล็กเล็ก
โอ๊ยเรามันเป็นเมาส์เนี่ย ไม่เล่นเกมอ่ะ
แล้วบอกเพิ่งกินไปเลยนี่หว่า
คามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
เป็นเมาส์อยู่ในจอ ทำอะไรไม่ได้ จี
GL
ตัวยาวตัวครับ
มี
แล้วเกิด
ใครทักให้หนู
เกิดสอง
ทีได้ไหม
ยิงสี่ไม่หาย
ไม่หาย
เกิดแล้ว
ไม่ได้รักกัน
โอ้โหยิงไม่โดน เอ้าไม่ใช่ยิงไม่โดนยิงไม่ตาย
ไม่เป็นไร เข้าไปเล่นด้วย
นี้ไม่ได้ยิงแน่
เก็บฝ่าไปได้วะ
โอ้ย จะโตยละ
คามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
กระโดดไปแล้ว อุ้ยอีอีซ่า55บวก
ตกใจสิ
ชื่อ
พี่เอ็ม
มันเก่าอีกแล้วสินะ
พบระเบิดแล้ว
ในแปะมาแหกอยู่
อยู่ไหม
แกถามห้องแต่แกไม่ตามมาเล่น
แล้วนี่ไงไอ้หน้ายิ้มไงไอ้หน้ายิ้มอ่ะป้าที่ตายคนแรกอ่ะ
คอฟฟี่
เอวิ่งตัวครับ ขึ้น
แคนคอฟฟี่เหรอ ฮะ
เอาไม่ใช่หน้ายิ้มเหรอ
ไม่คือเขาเล่นตัวนี้เหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
เกมผมกดยิงพี่อีกแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไอพีไม่ได้วิ่งใช่ไหม UA อะ
เอ
แล้วเบิดตกปะ
เข้าไปเมื่อไหร่วะออกแอลมา
ไม่รู้วะวิ่งจะเกิดวะ
หลัง
เฮ้ย หมดปะเนี่ย
แจ้งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
หมดมาหมดมาหมด
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ของแสลง
ของแสลงของแสลงหัวบ้าน เลงไปบ้าน
อันนี้เหรอ
ตัวสองตัว
สวย
เนี่ย ใจบ้านไปจบ นี่เข้ากับเราเนี่ย
อะไรเกิด
ว่าการแต่งตัวดีมันไม่เข้ากับกูวะ
ต้องแต่งตัวยังไงสัก
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบป้องกัน
เปลี่ยนเป็น ที่ปูจะกลับมา
เอาสิ
บอกให้รู้ไว้
ใช่ไหมเบลชอบไปปูพงติดใช่ไหม
ชอบเฮียอะไร
เอา
เบลไม่อ่อนโยนกับพี่พีเลยอ่ะ
เบลไม่ได้
แล้วมันด่ามันอ่อนโยนกับ
อย่าทำให้เบลหงุดหงิด
จะได้แต่ยังไม่เที่ยวพี่
อยู่ เลยวน
มงยาวมงยาว
หนูเองหนูแงบตูดพี่
เกิดเราเกิดเราเกิดเรา
ลง
ในเกิดแล้ว
บาสออกเกมเลยอ่ะทุกคน
มาเป็นยาวสามตัว
บาสลีสกอร์เฉยเปล่า แต่บาสก็ยิงดีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ทองที่บาสนี่ใช่ปะ
พิซซ่ามาส่งมั้ง
ไปไหน
สวัสดีค่ะ
สนใจ Valorant ไหมครับ
เอ็กช็อตอยู่ค่ะ
ไอชอบอยู่
ได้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 
<coughs>
กูมาแล้วกูรู้สึกอยู่แล้วกูไปดีกว่า
โอโอเอโอเอไอ้คนอยู่อ่ะไอ้เหี้ยดิมเอ
บีเหรอ เสียงบีเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวนึง
เดี๋ยวเราเล่น XSHOT ก่อนเดี๋ยว
ระเบิดตกเหรอใช่ป่ะระเบิดตกปะ
เขาบอกเขาจะเล่นตานี้ตาสุดท้ายกันแล้ว
ทำไม overlay มัน bug วะคือมีคนเข้ามาเยอะแต่ตอนนี้มีแค่
เบลกูเพิ่งเห็น
6 คน
โปรเป็นรูปพี่บี้
พี่บีเซฮาย
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
จ้ะ
แต่เธอพี่เบลน่ารักเสมอ
ไม่มาบอก
เหมือนกัน
โอ้ยหยิบหมอนก่อน
พี่กิฟแหวะได้ด้วยเหรอ
เสียดายข้าวที่กินไป
ไม่ก็ไม่ใช่อยู่ สุดขึ้นซ้ายขึ้นมา หรือว่า อะไรนะพี่
ขวาสุดตรงไหนข้างหลังกล้องอ่ะเออตรงนั้นแหละตรงระเบิด
ฮะอะไรนะไอ้ผี
เอ้าได้บอกขวาสุด
ไอ้เหี้ยไปนู่นไป
กูทันไหมกูทันไหม
ทัน
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
7 วิอะทัน พี่กลัวโทษ <laughs> กูบังมึงใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้พลาด
ไอวอนค่ะ
ยาวยาว
ไม่ใช่พี่กิฟต์เหรอ
กูเอาไข่กูออนไว้ก่อน
จะตกใจเพื่อน
คนว่าพี่กิฟต์
ยาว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  น่าจะ2 ตัว
โอ้โหไปเถอะ
พีเอ็มพีเอ็มพีเอ็มยาวสองยาวสอง
เออ ปาร์ค
หรือ3วะ
เฮ้ยมา
เบลกูลืม
ยาวสองเลยครับ
เออกูเห็นอยู่
ยาว2 ตัว ระวังยาวระวังยาวระวังยาว เปลี่ยนกระสุนอยู่ยาว เฮ้ยรอดเฉย วางมุมแอลก็ได้
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
เกิดมีตัว เกิดมีตัวนะ
แล้วเหรอ
โหรอดได้ไงวะเมื่อกี้
อยู่เกิดทางบีครับ3 ตัวเลย
นึกว่าทีมดัก
สไลด์สไลด์
เอ้ยข้างหลังข้างเพื่อนหลังเพื่อน
เนี่ยเจ็ดแม่
ลองสไลด์นี่ระวังลื่น
เออสวยสวย
ที่หนึ่งมันมองนะดูออก
เขาพิมพ์เหรอ
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
โอ้เชี่ย เครื่องบีสองนะ มุมประตูบี
อยากอะไรนะ
อยาก
วางเออ่ะระเบิด
ห่วง
ที่วางบีครับตัวท้าย
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ตรงช่องข้างบนขวามือ
แท็กบอมฉันอยู่
พี่กิฟใต้เอง
เกิดเราเกิดเรา
ควายส้มที่เหมือนไข่วะ
กูของวิ่งบทกูขอโทษ
ไม่ใช่ค่ะ
ควายส้มอ่ะไอ้เหี้ย
ความตั้งใจของคนเราไม่เหมือนกัน
ยิงไอ้ภาคไม่โดน
เอาวะ
อ้าว
ความฝันกูไอ้เหี้ย
วาง เอได้เอได้
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ทำไมอะคะพี่ดีดูเสียงน่ารักน่ารักอะค่ะถึงจะสนใจ
นะแข่งแบบ
ทีมกดแล้ววะ
มองยาวมองยาว
แอลวิ่งมาแล้ว
W O A
คามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
ตรงไหนครับ
บู
ระเบิดตรง L
อยู่ตรงซอกเกิดแล้วนะโกไปก็ได้แล้ว
พี่อ้อขวัญใจ
เสียงเป็นไรเหรอคะพี่พี
ดีเจ็บคอกำลังอมลูกเอาไว้อยู่
อมตีนกูแทนไหมคอจะได้หายเจ็บเอาไหมเอาไหม
เข้าเกิด
นิ้วโป้งตีนเนี่ยรสสตรอเบอรี่เอาป่ะ
ลูกแรงตาอายรานะครับ
กูจะแหย่ให้
ไอ้แป๊บนึงนะครับแฟนผมโทรมาอย่าเสียงดัง
เราต้องดุไหม
แฟนโทรมาเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวเสียง
เราดุ เมื่อกี้ไม่มีใครพูดเลย
แย่ไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
สวย พี่เก็บระเบิดวะอ๋อพี่มันนั้นมีโทรศัพท์นะ มา ขึ้นบอกยาว
หนูเปิดเควิ่งหาพี่พีดีกว่าวะ
ยาว ยาวแล้วสุดบีเขาได้
ยังไม่ส่งว่ะ
เบลชั่งน้ำหนักยัง
ก็ออมบอก
พี่ชั่งน้ำหนักแล้วนะเบล พี่เก่งมากพี่สามารถกินน้ำหนักกินจนน้ำหนักขึ้นประมาณ
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ตัวยาวสองตัว
เฮ้ยไม่ทันพี่กิฟ
ตอนถ้าพี่ไม่ยิงมันพี่ก็ตาย
อย่าอะไรอะ
สัตว์เสียงไอพี่ยิงตกใจหมด
กูจะวิ่งอ้อม
เลือดอะไรเยอะจังครับ
ว่า เป็นการระเบิด
เฮ้ย พี่เอ็มเก็บ3
ไม่น่าเชื่อ
เขายิงหนู
ใครเล่นให้เขาอ่ะ
ลานเกิด
ไปสิงข้างเขา
กูยิงไม่โดน กูจะหมดแม็กอยู่แล้วนะ ความดีได้ อยู่ไหนอะ
พี่เอ็มคนใหม่
ความดีได้นะ พี่จัง วางบี
<laughs>
อ๋อพีไม่อยู่